สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ มื้อนี้อนันต์ทัวร์กับพามาเบิ่งงัวคือเก่าละพี่น้องนะ พี่น้องมักอยากได้เนาะครับเนาะ ช่วงนี้แบบนี้ครับ ราคาแบบนี้ครับ เบอร์ขึ้นไปทาด้วยพี่น้องเด้อโทรทักถามต่อเอาเนาะพี่น้องเนาะเอาครับมื้อนี้พี่กัดครับนัดนพินฟาร์มครับ ตั้งอยู่ บ้านกระต่ายนนสวัสดิ์ ตำบลสันปะตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับนี่พี่กัดตั้งอยู่หม่องนี้นะพี่น้องเนาะ หรือพี่น้องอยากมาเบิ่งเอาตัวจริงกันมาได้เนาะครับเนาะ ก็ตั้งอยู่หลังตลาดนัดโคกระบือหนองกรุงกระต่ายนี่ครับ ห่างจากตลาดนัดโคกระบือมานี่ก็ประมาณ300-400 500 เมตรประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เส้นทางกับอำเภอนาเชือกย่างศรีสุราษฎร์ครับ อยู่วางกลางๆนี่พี่น้องเนาะเอาครับมักแม่ใดก็จังคอย โทรถามต่อเด้อพี่น้องเด้อครับเอาข้าวดีบอกพี่น้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ วันที่25ครับตลาดนัดโคกระบือหนองกรุงกระต่ายเปิดนะครับเนาะวันที่25พี่น้องชาวงัวชาวควายนะครับเนาะเตรียมรถเตรียมล่า เตรียมงัวเตรียมควายเตรียมเงินเตรียมทอง จิตใจร่างกายพร้อมนะครับพอกันครับวันที่25เปิดแน่นอนครับ บัดนี้ไปพอกับช่างกิจนะครับเนาะบัดนี้ว่าช่างกิจที่มีตัวดีตัวงาม ราคาสิเป็นยังไงก็ไป ทำช่างกิจแล้วนะครับเนาะ สวัสดีครับช่างกิจครับ
ช่างกิจสวัสดีครับผม
มือนี้ตามที่เราเห็นนะช่างกิจเนาะ ประมาณจักตัวครับตามที่เราเห็นอยู่นี่มือนี้
30 กว่าตัว40ครับ
ประมาณ40เนาะ
ครับผมครับ
นี่ครับนี่ โอ้โหหลายครับมีแต่สีขาวเลยพี่น้อง นึกว่าไทยสีขาวขาวเนาะเอาเบิ้งตัวนี้ก่อนเนาะตัวไหนก่อน
นี่ก็ได้ครับตอนนั้นไม่ต้องเจ็บขา
โอ้ตัวนี้เก็บขาเอามาเบิ้งพี่น้องเก็บขาเอามาเบิ้งตัวนี้ราคาเปิดไว้ครับ
ครับผม อันนี้ ไว้ที่ 22,500
22,000พี่น้อง
เพิ่งแยกลูกมาได้2 วันครับ
แยกลูกมาได้ 2 มือ
ลูกแรก ครับ
เป็นงวดลูกแรก
ครับเป็นงัวไทยโบ๊ทดำ
ไทยมีติดเครื่องดำนะครับนมดีขาดีนะพี่น้องเนาะ22,000ละครับงวดตัวนี้ครับ
นมยังคัดอยู่เลย นมยังคัดอยู่
นี่ สูงกว่า430เพียงอยู่เนาะ
ครับผมครับ
ประมาณหรือ128ประมาณนี้เนาะ
ครับผมครับ
บัดนี้แม่ต่อไปนะพี่น้องเนาะ เอาแม่นี่ครับ แม่นี่เป็นแม่สาวบ่ครับนี่
เป็นแม่สาวครับผมแม่สาวครับมีบือมีลึงให้เห็นนะครับ
โอ้แม่สาวมีบือมีลึง
แข้งขาสวยครับมีเนื้อมีหนังดีครับตัวนี้
แข้งขาดีเนื้อหนังเป็นหุ่มหนาเติบ
โอ้เป็นถือว่าถ้าเกิดทุนไม่ถึง 30,000 นี่เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ได้ครับ
สำหรับผู้ทุนน้อยเนาะ
สำหรับไปพัฒนาได้ครับผมครับไปพัฒนาได้เอา
ผู้ทุนน้อยก็ไปพัฒนาไปต่อได้แล้วครับนี่แม่นี่ ราคาเท่าไหร่ล่ะครับนี่
โอ้เดี๋ยว เชื่อฟันครับนี่เอา
ของขาครับ <laughs> ปลดออกแล้ว <laughs> ราคาครับ
26,000ครับ
26,000โอ้เขาท่าเลยครับนี่
เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ได้ครับตัวนี้ครับเนื้อหนังใช้ได้
26,000 เนื้อหนังเขาท่า
ครับ เล็บสวยครับ
อะ
ครับท้ายเทยโด่งใช้ได้ครับ ช่างกิจที่ว่าราคานี้ก็พอฟังครับพอไปพอมาครับผมครับ
เครื่องอม ครับครับครับ
สาวไทย
บานี้มาเบิงไทยแดงๆหน่อยๆครับ
ครับผม ก่อนเคยสวนตะพายจมูกฉีกเลยเอาตะพายออกมาใส่เมา
อ๋อ ใส่หม้อ
ครับผมแต่ว่าเห็นว่าราคามันถูกมันก็ไม่เกี่ยวกับไอ้การที่จะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้นะมันก็เลยว่า ก็เลยเอามาขายดูครับเลยลองซื้อเข้ามาดูตัวนี้ครับผมครับ
ราคาไว้อยู่ที่
เอา16,000ครับ
16
ครับผมงัวสาวครับ
อ๋อ โอ้โหตัวนี้งัวสาวบ่
ใช่ครับ
แต่ว่ามันมีตำหนิหมองดังมันใน เขาเจ้าบ่เปลี่ยนเข้าเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ดังมันสีกได้อพี่น้องน่ะดังสีกเขาเลิก
ครับแต่ตัวมันใหญ่
แต่ตัว 16นี่ก็ถือว่าโอ้
ราคานี้ก็ โอ้ราคานี่ไง
ไปเนื้อก็สบายแล้ว
<laughs> ครับผมครับจะเป็นเนื้อก็โอเคแล้ว
เอาครับ 16ครับเป็นงัวสาวเด้อครับนี่ผู้อยากเลี้ยง
ครับผม อย่างน้อยก็ช่วยชีวิตเขาไว้ครับดีกว่าไปเขียงครับสงสารเขา
แม่นแม่นแม่น
เขาจะได้อยู่อีกหน่อย
ให้เขาอยู่น้ำห้องดนเนี่ยให้เขาได้ลูกได้เต้าเนี่ย
ครับผมครับ ครับผมครับ
พอดีตัวต่อมานี่ครับตัวนี้สีขาวๆขาวยาวๆครับ
เป็นแม่ลูก
ลูกมันจะใส่นี่
อย่างนั้นครับ
เอาตะเมียก่อนเนาะ
เอาลูกด้วยครับลูกมันยังไม่โตมาก
ใส่ลูกเลย เดี๋ยวรอลูกเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วลูกมันเนี่ย เอาครับราคาแม่ลูกครับ
32ครับ
32,000นี่ครับ
ครับ
ราคาแม่ลูกเด้อครับ32,000ลูกใดครับตัวนี้
โอ้บ่ฮู้กันอ้ายว่าไทยข่อยนี่บ่ถนัดกับเขามันปานใด
อ้าว เบิ่งลักษณะท่าทางมันตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับตัวผู้ครับ
ลูกผู้เด้อครับราคาสำนีครับนี่ครับ ลูกก็เบิ่งจากเขาแม่ก็1 2 3ลูกที่3ผุนเด้อครับเพิ่นสีผุนบุเนาะ
ครับ
บูครับเอาตัวดำๆเด้อครับ
อันนี้ก็เป็นลูกแรกครับลูกแรกขายลูกไปแล้วครับขายลูกไปแล้ว
เป็นงวดลูกแรก โอ้ขายลูกไปแล้วเหลือแต่แม่มัน
ครับผมครับผมครับ
จักบาทแล้วครับเหลือแต่แม่นี่
23,000ครับ
ตัวนี้23,000สูงก็สิอยู่ 120กว่าเนาะ
สูงแปะ 130ครับ ครับผมครับครับ
อันนี้ก็สูง120กว่าสีดำๆเนาะ
สีดำครับลูกแรกครับ
ครับไปเบิ่งมูนุ่มๆหน่อยๆครับอันนี้นี่ผูกจุ่มกันอยู่นี่
โอ้ครับผมครับ
3 ตัวนี่จุ่มกันอยู่
ครับ
<laughs> แม่ลูกบ่เลย
แม่ลูกครับแม่ลูก
โอ้ตัวนี้แม่ลูกสี
สีแดง
เหลืองๆนี่ครับเนาะ นี่บ่ลูกนี่สิแม่เพิ่นน่ะ
ครับผมครับ
โอ้แม่กับลูกซ้ำกันเลยหินนะพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ตัวใดเลยครับแม่ลูกพ่อนี่
แล้วลูกเพิ่นงามอยู่เด้อ้ายเนื้อหนังมาดีอยู่เด้
ฮะ แต่ว่าเนื้อลูกเป็นหู
ครับ
ดึงอยู่เนาะ
ครับผมครับโค่นหางไงเด้อ้าย
เป็นหูไข่ ลูกใดบ่เขาก็บ่มี ซ้ำกันล่ะครับแม่กับลูกเนี่ย
หัวสิหลุนเด้
<laughs> ว่าลุ้นโอ้งามดีงามดีงามดีจักบาทครับเนี่ยแม่ลูกเนี่ย
ครับ เอาจักกี่สาถ้าเอายกคู่เลยผมเอาตัวละ14,000
ตัวละ14,000 28,000เนาะ
ครับผมแต่ถ้าแยกเนี่ยขอเพิ่ม1,000
ตัวละพัน
ครับ
เพิ่มตัวละพันเนาะครับพันแยกเนาะ
ครับผมครับ
คันเอาน้ำกันกับ 28,000 เอาครับ
ครับผมตัวละ 14,000ครับผมครับ อันนี้เป็นสาวลำพูนครับ
บัดนี้
แม่ขาวลำพูน
ขาวลำพูนเดี๋ยวบัดนี้โอ
ครับผมค้รับ ตัวนี้คุ้นครับคุ้นครับ
สีนวลดีนะครับนี่โอ้งามงามงามขาวลำพูนครับ
ครับตัวนี้คุ้น ตัวนี้คุ้นครับ
เป็นงัวที่ตระกูลสูง
แหลกหน้าขวัญด้วยเนี่ย
งัวตระกูลสูงนะครับลำพูน
ครับผมครับขาวลำพูน
นี่ครับเนื้อหนังมังสาโอ้งามหัวทา
สวยครับเนื้อหนังใช้ได้เลยครับ
เป็นงัวสาวน้อยเนาะ
แต่พี่จะเอาไปทำเป็นบล็อกเนี่ยพี่ใส่ชาโลเล่เรียบร้อยเนี่ยสวยเลยครับออกมาเนี่ยผมว่าเนื้อ ลูกจะกระตุกตาเลยล่ะ
เออเนาะ
ครับกำลังจะขึ้นครับกำลังจะขึ้น
โอ้จักบาทแล้วครับซ้ำเนี่ย
เอา27,000ครับ
27,000โอ้ราคาสวยอยู่ตัวนี่ครับนี่เด้อครับนี่ขาวลำพูนแบบนี้แหละครับนี่ขาวลำพูนครับหางไง
เป็นแม่พันธุ์ครับ
ลำหางตรงไฟหางแดง ตัวนั้นเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
เอาครับเบิ้งสาวหน่อยต่อกันเลยเนาะครับนี่ เพิ่นนี่เปิดไว้เท่าไหร่เนาะครับนี่
23ครับ
23ความสูงเพิ่นก็สิอยู่ 100ประมาณนี้เนาะ
130ครับบรุษนะครับ ครับผมครับ
130ครับตัวนี้23,000ได้พี่น้องนี่23,000เป็นว่า ไทยโอตวากล้ามเนื้อดีเด้ตัวนี้เนาะ
มีบือมีลึงครับ
ครับ หนังงานเจเซ่เด้ครับมันพ่อเพราะ โอ้ตัวนี้เขาท่าครับ23นั่นบ่
ใช่ครับ 23,000ครับ
โอ้ 23,000เป็นตาซื้อเลี้ยงอยู่พี่น้องนี่ ครับนี่หรือซื้อไปตลาดนัดใจเด้ครับนี่อยู่ตลาดนัด3นี่ครับ <laughs> ตลาดสิเปิดวันที่25นะครับไปถามตำรวจคันสำนีบ่ว่า3นะพี่น้องเนาะ ครับนี่ เบิ่งแม่ต่อไปนะครับ เอามาเบิ่งแม่ลูกด้วยครับบัดนี้แม่ลูกลูกผู้ลูกสีขาวแม่กับสีขาว
ครับ
แม่นี่กับแม่พูนอาจสิลงกันนะครับนี่
ใหญ่ขั้นนะ
ขาวสองขาวนะครับแม่พูนแม่เบิ่งแล้วนะครับคุณ
ครับอันนี้แม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่กว่าอะไรครับ
อันนี้ใหญ่กว่าบางหันเนาะ
หลายก็หลายครับแม่นี่ใหญ่กว่าหลายครับ
แม่ใหญ่กว่าหันหลายเติบลูกก็เป็นโหบ
ครับผมครับ ลูกก็เป็นเนื้อหนังดีอยู่ครับ
เป็นโหบยาวๆกว่ากันอยู่
ครับผมครับโอ้ยเนื้อหนังดีเนื้อหนังดีลูกนี่เขามา
กับ แข้งขาใหญ่เนาะ
ติดประมาณมาครับผมหน่อยๆเอา39,000ครับ
บัดนี้ราคาเท่าไหร่บัดนี้ โอ้แม่นี่ใหญ่ยาวเติบด้วยครับ
ครับผมครับ
39,000พี่น้องสิลงกันกับแม่นั่นเด้อนั่นบ่แม่น นั่นว่ามาแล้ว
โอ้แม่นั่นเหรอที่หลงกับแม่นั่นจะไปถ่ายต่อไปเนี่ย
พูดนะแม่พูดนะ
คล้ายๆกันเลยนู่นน่ะแต่นี่มันลูกมันออกมาเป็นลูกกระทบแล้วตัวนี้
โอ้สามแม่ ลูกตัวนี้งามแต่ลูกผูคือกันเนาะ
ครับ ครับเอารีบถ่ายตรงนั้นถ้าเดี๋ยวจะลืม
39,000ครับ
เดี๋ยวจะหลงกันให้จำไว้
เอาไปเบิ้งครับไปเบิ้งตัวนั้นมันสิลงกันเนาะครับเนาะ
นั่น32,000เนาะอายเนาะ
อันว่างหัน39,000เนาะ
อันนี้32,000แล้วก็มา39,000
แล้วก็มา30,000
33,000ครับ
33,000
ครับผมครับ
เอาแม่นี่33,000เด้อครับเป็น
อันนี้ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สอง
อยู่ ครับผมครับ
เป็นงัวขาวลูกผูสิคือกันอยู่สามแม่
ครับ
แต่ว่าราคาบ่คือกันเนาะ
ครับผมครับ
ตัวนี้33,000เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ลูกตัวที่สองแม่เพิ่นก็สิสูงอยู่126 27ประมาณนี้เนาะ
ครับ
กะได้นี่ กะอยู่สมีเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิได้สูงกว่านี้ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
ครับ อันนี้เลยไอ้มันนี่เลยก็ได้นี่แม่ลูก
เล็บดงเล็บดีอ้าวบัดนี้มาหาแม่ลูกอีกครับบัดนี้ ไล่แม่ลูกกันเลยครับ
ลูกแรกลูกแรก
ตัวนี้ก็เป็นงัวแม่ลูกผูลูกแรกครับตัวนี้ลูก
ลูกแรก
แต่ว่าสีเม็ดเข่าบัดนี้
ครับผมครับ
คู่นี่สีเม็ดเข่าแต่ว่าลูกหนาเด้บัดนี้ลูกหนาเด้นี่พุ่นอ่ะ
ลูก ครับผมครับ
ลูกไส้เพิ่นนะครับพุ่นโอ้หนาลึกตึดเด้ กล้ามเนื้อหนังดีนะครับลูกตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ครับแม่ลูกเนี่ย
35,000ครับ
35,000เกี่ยวของค้าดีแท้วะ 35,000ครับอ่านครบนี่เนาะพี่น้องเนาะลูกแรก หน้าสีหน้าเพิ่นสีด่างเนาะ
ครับผมครับ
นี่ครับหน้าสีขาวๆด่างๆนมก็ดีขาก็ดีอ่ะ หน้าดำก็ให้ลูกอยู่ตัวนี่แม่ นึกว่าแต่บ่ให้ลูกบ่ได้
โอ้ให้ลูกใช้ได้เลยครับเนี่ย
ให้ลูกใช้ได้อยู่ บัดนี้เบิ่งแม่นั่นบ่แม่ลูก
ครับผมครับ
เอาเบิ่งแม่ลูกครบนี่แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
มาเบิ่งแม่ลูกกันต่อเนื่องเด้อครับเนาะ
ลูกค้าชอบหลายอยู่แต่ว่าคอยเว่าพิษราคาเอาไหม
แม่นี่ดังหนา
ตัวนี้ ครับผมเป็นโบ๊ทครับโบ๊ทแม่โบ๊ทไทย
โบสไทย
มีเส้นครับผมครับ
ลูกแม่
ครับ
เอาวันนี้คุ้มแม่ลูกแม่นี่ลูกแม่เด้อครับบัดเนี่ย
ครับ
ลูกที่เท่าใดบ่ซีผลละวะคือที่สาม
ที่สามครับที่สามครับ
มือที่สามเนาะ
ครับ
ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ให้ลูกหนังหนาใช้ได้ครับเล็บ
แม่ก็สูง 130กว่า
มีกำไรขาด้วยครับ
ใส่กำไรครับแต่ว่าลูกงามได้บัดนี่แม่นี่ ติดโบสติดเครื่องได้แม่นี่ราคาเท่าไหร่ล่ะครับงามๆสิ
43,000ครับ
43,000ได้ครับบัดนี่ตัวนี้43,000ครับเล็บ แม่เล็บลูกเด้อครับเบิ่งเอาใช้ได้นะครับเนาะ นี่เพิ่นออกสีแดงแล้วเด้ตัวนี้ สีมาแดงแล้ว
ครับ
หน้าแม่เพิ่นกออกแดงๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ก็ ตีแม่ 24,000ลูก 19,000ก็ได้ครับ
แม่24,000ลูก19,000โอ้หน้าเล่นหน้าร่องเครื่องดำเด้อครับเป็นเครื่องดำปีเลย
ครับผม ครับผม โอ้ดำครับโบ๊ทครับแน่นอน
สองแม่ลูกนี่แม่ลูกครบนี่ ติดเครื่องดำให้เนาะแม่ต่อไปนะครับเนาะเอามาเบิ่งแม่เดียวครับแม่นี่ขาวนวลอุบจักบาทครับแม่นี่
โอ้ย อันนี้มันงัวไม่สวยครับเดี๋ยวช่างกิจเอาไปให้ ที่อื่นครับ
เอานั่นนี่บ่สวยเนาะ
ครับมันไม่ผ่าน ขนตากับขาวมันจะเลี้ยงยากมันไม่มีบือมีลิงด้วย
คนตาขาว
ครับ
หางขาว
เดี๋ยวช่างไม่ขายให้หรอกเอาไปเดี๋ยวไปทางอื่น
เพิ่นว่าเลี้ยงยากเพิ่นจะไปเป็นเนื้อ
ครับผมครับ
ตัวนี้เด้
ว่าแล้วเด้ครับไอ้
ฟ้าโอ้ตัวนี้มันขาดหลุดมากเนาะ
23,000ครับผมครับ
ตัวนี้มันหลุดมากครับ 23,000ตาเลี้ยงตัวนี้
ครับผม จริง มันหมุนใน
โอ้
หมุนขี้โค้นครับ
โอ้เอา มันนึงมันนึงจักสิเลียนจักยานอย่างเนาะนั่นไหม
ยังบ่ขายดอกไป
เอา
<laughs> มันถึงมาเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นรถยากครับผม
เพิ่งมา แม่นี่บ่ได้ขายเด้อครับนี่
บ่ดี
เจ้าใครเขามาเบิ่งเอา
เดี๋ยวครับ
มาเบิ่งแม่สีดำๆเด้อครับแม่บางหันมันบ้านได้คุณเอาไว้ก่อนผู้คนเนี่ยพุ่น บ้านได้คุณบันไดเนาะลงรถบางหัน
ครับ
เอาแม่นี่เนื้อหนังดีครับแม่นี่
ครับบูสีแสบตาอยู่สีดำเลย
สีดำเอาพี่น้องมาสีดำเด้อราคาจักบาทเนาะครับแม่นี่
23,000ครับ
23,000สำหรับพี่น้องที่มักสีดำสีเนาะครับเนาะ นี่ครับ23,000เป็นงัวสาวพร้อมผสมเนาะ
ครับผมครับ
ไปตัวไทยต่อไปไปเนี่ย
แม่ลูก
แม่ลูกบอกยังไงนี่บ่
ครับผมครับ
โอ้ตัวนี้ลูกไงตัวนี้แม่ พูดนะ เท่าใดจักบาทละแม่ลูกใหญ่ๆเนี่ย
65,000ครับ
65,000แม่สีแดงเขาโค้ง ลูกหนาลุดตึด เนาะครับเนาะ65,000พี่น้อง65,000เด้อครับตัวนี้พุ่นอ่ะ คันมันถึกแดดนี่แดงแสบตาเพิ่นได้แม่เพิ่นเนาะ ขัดดีๆนี่ครับนี่อันนี้ง่วนี่อยู่บ่ได้ขัดบ่ได้ ล้างใบรูปมันเนาะครับทรงสีนี่ลูกใดเนาะตัวนี้เนาะลูกสามแล้ววะนี่ฮะนี่ลูกสอง
ไม่ลูกสองครับลูกสองเขาส่งเขาซื้อกันเดียวครับครับผม
โอ้ลูกสองแต่เขามันเน่าเสียงเนาะ
ครับผมครับครับ
เอาเล็บดีหมดเด้อครับตัวนี้ เล็บแม่เล็บลูกดีหมดพี่น้องไปพัฒนาต่อกันได้เนาะครับเนาะเครื่องเพชรดำปีเลย นี่ครับ พาเบิ่งตัวต่อไปนะพี่น้องเนาะ
ยังไม่ถ่ายอยู่ถ่ายเลย
นี่ครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังครับ เจ้าเนื้อเจ้าหนัง นี่แขนอันตั้น ไปเนื้อด้วยครับนี่
โอ้ยเหนื่อยแค่นั้นตันเลยวะ
เพื่อจะอยากไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้
ข่อยว่ามันมึนอีหลีว่ะข่อยว่ามันจะต้องมึนหนึ่งว่าลักษณะนี้
แต่ว่า ลั่นๆสิเนื้อหลายเนาะ
โอ้ยเสียคักเลยว่ะ
เท่าไหร่ราคาเพิ่นเท่าไหร่นี่ โอ้
23,500
23,500โอ้เป็นตาดื้อเท่านี้มัน
ว้า
แขนคักเนี่ยแขนคักเนาะ
แขนอันตันเลยสันคอเบิ้งสันคอเนี่ยเป็นยังอ่ะ
พุ่นน่ะหนอกตังโจโก้
<laughs>
ติดบามันมาแน่ได้เนาะตัวนี้เนาะ
ว้าบ่เหลือแล้วติดเนื้อคักๆนึงแล้ว
ไทยผสมบานพุ่นนะครับบานไทยนะ ตัวใดอีกตัวนอนอยู่เด้
คุณ ตัวบนตัวผู้เอาตัวนี้ก็ได้ครับตัวสาวน้อย
สาวน้อยนี่ตัวผู้บ่ว่าตินี่
ว่านะครับ ให้เพิ่นมาดูเอาคอกเอาครับ
เอาสาวน้อยครับสาวน้อย
สาวน้อยแม่สาวน้อย
เท่าไหร่ครับ
13,000ครับ
13,000อ้าวพี่น้อง
ครับผมครับ
อยากได้สำนีไปเลี้ยงไปขุนเด้อ
ที่พูดมาเป็นแม่ลูกถ้ามั่นใจว่าแยกแล้วเอาไปเลี้ยงได้เนี่ย
เอาไปเลย
ช่างกิจให้ไปนะครับ
แยกเลยเนาะ
ครับผมครับก็ตีไซส์ใส่กันเลยครับ ครับผมครับก็มีทั้งหมดอยู่ 5-6 ตัวนี่ก็ถ้าคิดว่ามั่นใจว่าเอาไปเลี้ยงได้เอาไปฟูมฟัก
ครับ ครับ
ได้ก่อกำไรได้ก็มาเอาไปครับ
ครับ
เดี๋ยวช่างกิจจะแยกให้นะครับเนาะช่างกิจไม่หวงคือบางคนเขาทุนน้อยแต่อยากจะมีสักตัว2ตัวเอาไว้ สงกรานต์ก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะช่างกิจจะดูแล
บัดนี้เหลืออยู่ในผลบ่ไปเบิ่งให้เพิ่นเขาเบิ่งเอาเนาะ
ครับผมครับ
เหลือในทอกประมาณในคอกประมาณ10กว่านี่นะครับมัน
ช่าง ครับ
ได้มันเล่นครับย่างเขาไปบ่ได้พี่น้อง
ครับ
มันกินริมๆมันเล่นนะครับฉี่เครื่องแข็งหมดนะครับ
ครับ ครับ
เอา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับก็ขอให้รอสวยๆเรื่อยๆขึ้นเสมอๆนะพี่น้องเนาะเงินทองเหลือใส่อังถงนะครับเนาะ มื้อนี้อนันต์ทั่วกับช่างกิจ พอกันชิบหนาใช่ไหมเนาะช่างกิจเนาะ
ครับก็ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจช่างกิจอยู่นะครับเนาะ ดูให้ละเอียด ดูให้ถูกตาและถูกใจและถูกราคาค่อยซื้อนะครับ ซื้องัวก็ถ้าเป็นงัวท้องงัวอะไรก็ซื้อให้มีจุดยืนของจุดถ้าจะได้แบบว่ามั่นคงในการซื้อตีเปลี่ยนงัวมีปัญหาจะได้ตีเทิร์นตีกลับได้นะครับเนาะครับเนาะ
ครับ
ช่างกิจที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากๆพลาดภัย ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยครับผมครับก็ เขาว่า ไม่ต้องยืนในจุดที่ดีที่สุดแต่ขอให้มีความสุขในจุดที่เรายืนครับผมครับช่างกิจสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ